โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ได้เห็นความสำคัญดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 95 คน จำนวนข้าราชการครู 3 คน บุคลากรวิทยาศาสตร์ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมด 8 คน เปิดสอนหลักสูตรการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน นางสาวอุษา เหล่าก้อนคำ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด จึงได้รับนโยบายและดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา
อายุต่ำสุดแค่ 16 ปีเอง ขนยาเสพติด ของกลางเนี่ยเกือบ 700,000 เม็ดค่ะ
ปัญหายาเสพติดถือเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา 1. ด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสีขาว โดยสร้างเครือข่ายนักเรียนประจำชั้น ให้มีการบริหารจัดการตามโครงสร้าง 4 ฝ่าย ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 7 แนวทาง และส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรมไทยและท้องถิ่น กำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยในวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยง ไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด โดยดำเนินการดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนเรียนรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธ หลีกเลี่ยงยาเสพติด รวมถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่น มั่วสุมกับยาเสพติดและอบายมุข 2. ด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคล ในการป้องกันแก้ไขปัญหาการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า เพื่อสุ่มตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติดในร่างกาย เพื่อดูแลช่วยเหลือต่อไป ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ไม่มีนักเรียนใช้สารเสพติดและยาเสพติด 3. ด้านการรักษา โรงเรียนได้กำหนดมาตรการ โดยมีการตั้งคลินิกเสมารักษ์ในการรับแจ้งเหตุประสานงาน ให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งประเมินความเสี่ยงนักเรียน เพื่อส่งต่อให้กับเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน พร้อมทั้งประเมินความเสี่ยงรายบุคคล เพื่อส่งต่อให้กับเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านนาสีนวล สถานีตำรวจภูธรนาสีนวล เป็นต้น ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ไม่มีนักเรียนติดยาเสพติด 4. ด้านการเฝ้าระวัง จากการตั้งคลินิกเสมารักษ์ในโรงเรียน ได้ส่งเสริมให้ตั้งตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องหรือแจ้งเหตุเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดในโรงเรียน ร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียน จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด เพื่อช่วยเหลือและให้คำปรึกษานักเรียนด้วยกันในโรงเรียน 5. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยบริหารจัดการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน รวมถึงเครือข่ายต่างๆ ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านดังนี้ ในการดำเนินการการป้องกันการค้นหา การรักษา และการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ได้ขับเคลื่อนนโยบาย ยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องปฏิบัติงานของคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อวางแผนพัฒนากิจกรรม ประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายในและภายนอกโรงเรียน พร้อมทั้งกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ไม่มีเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติด การดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข คือสิ่งสำคัญที่โรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด ได้ยึดถือและปฏิบัติ ผ่านการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาโดยตลอด เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโพธิ์มีหนองเม็กโนนสะอาด เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง ประสบความสำเร็จในทางสร้างสรรค์และดีงามต่อไป